ไปหน่อยเดียว ขึ้นซักลากอีกแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกดีอยู่ แต่เว้นมาเป็นอาทิตย์เลยวะ เว้นไปแป๊บเดียวหน่อไม้ขึ้นหลายอีกแล้วพี่น้อง สักลากคือเก่า กอเดียว ทำลายสถิติอีกแล้วมั้งเนี่ย ที่ยี่สิบหน่ออีกแล้วมั้ง หน่อไม้เซียงไพโบราณ อากลากเต็มกอเลยพี่น้อง มาสับหน่อไม้กัน สับอีกแล้ว หนึ่ง สอง อันนี้ บ่สับละ สี่ สาม เบิ่งขึ้นยาวบ่ล่ะ สี่ ห้า อันนี้บ่เอาเสียเพิ่นขึ้น หก เจ็ด กอเดียวเด้อนี่ กองออกลายอีกแล้ว เจ็ด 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 อยู่ในซอก เอาได้บ่เนี่ย เจ็ดหนอ แปดหนอ แปด เต็มพี่น้องเลย อันนี้สิเอาไว้บ่เอาดอก แปดหนอ เก้าหนอ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันที่บ่เอาอีกก็มีเด้อพี่น้อง ยี่สิบเหมือนเดิมหมดแล้วเนี่ย สิบห้า สิบหก อันนั้นขึ้นสูงแล้วปล่อยเพิ่นไป สิบเจ็ด ประมาณยี่สิบนี่แหละ เพราะว่าแม่โบต้าสิบ่เอาไว้นำ อันนี้ก็บ่เอา สิบเจ็ด สิบแปดนอนั่น แต่อันนี้ขึ้นสูงแล้วบ่เอาแล้ว อันนี้ขึ้นสูงแล้ว ขนาดเว้นสองสามมือได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอถึงแล้ว ประมาณนี้ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วยี่สิบก็นอ อันนี้หลายที่สุดเลย เนี่ยเห็นบ่ก็จะประมาณนี้ถึงบ่เอามันคืบหนึ่งเนี่ยไหมแม่โบว์ต้าเลยสิบ่สับ สิประมาณนี้อันนี้บ่เอา จงไว้ถ้าเพิ่นเอาแนวเพิ่นอยู่ว่างๆเนาะโล่งๆ ให้เพิ่นขึ้นบ้าง กอเดียว เต็มอีกแล้วอันเนี้ย ไปเผาใส่ถุงมาพี่น้องเลย กอเดียวเลยเนี่ย เอา อีกอันนึงเอารถนี่ เต็มเลยจ้า เป็นอย่างมันคือเกิดหลายเพราะว่าช่วงนี้แม่โบว์ต้าเอาน้ำ น้ำหมักขี้งัวมาใส่ นี่เต็มเลยทุกคน กอเดียวนะจ้า หน่อไม้กอเดียว สงสัยจะไปเอาถุงปุ๋ยผลไม้ใส่เอง อันนี้หน่อหวานขึ้นสามหน่อหนึ่งสอง ที่สิเอาบ่แม่นขึ้นขึ้นหลายกว่านั้น สาม หน่อไม้หวานกิมซุง ที่ไม่มีกรดยูริกนะทุกคน สับเลยมดแดงขึ้นแล้วให้มาหวานวะ แดงขึ้นแล้ว จึ๊บจึ๊บ สับ เอา สับสูงโพด เสียพ่อคิ้วขึ้นนี่ล่ะ ข้างๆกัน เพราะเป็นว่าสิเบิดเด้เสียข้างล่างขึ้นเต็ม โปกไว้ก่อน โปกไว้ก่อน เอานอนนี่ เดี๋ยวถุงปุ๋ยมาใส่มือนี่คนหิวบ่อยู่ บ่ได้ออกสวนอีกเลยพี่น้อง คน ไปสวนน้ำมันไปประชุมอีกแล้ว หน่อไม้หวาน พูนอีกหน่อหนึ่ง หน่อกอไปพุ่นเต็ม เพราะแม่นว่าสิเบิดได้นี่ นี่นี่นี่รอคิวสองสามสี่ห้า หลายค่ะพี่น้องอันนี้มาเอาหน่อนี่ นี่อยู่ข้างกันก็ยังมีเลยนี่ ตาเอานี้ก่อนเนาะ ปกไว้บัดนี้ เคล็ดลับคือปกให้เพิ่นซุ่มเนาะ ปกปุ๊บตอนเกิดหน่อมาน้ำเพิ่นสิออกจากหน่อมาก็สิให้เพิ่นซุ่ม เป็นการทำให้บ่ให้มันแห้งเกินไป ได้แล้ว มีกอที่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกอ ไปซ้ำนี่เลยไหมหนึ่งสอง ที่สาม อันนี้กอที่สามมูนกอที่สี่ หนึ่งสอง กอนี้เพิ่นเป็นอย่างบุสงสัยสิมีหยัง กินเพิ่นอยู่ข้างล่างเพิ่นก็เลยบ่ใหญ่นี่เหลืออยู่แค่นี้เว้นบ่ใหญ่เพิ่นแบบว่า ตายเบิด ดูเบิ่ง ความ อันนี้แม่โบต้าตั้งใจเอาไว้เพิ่นเอาแนวเพราะว่าเพิ่นออกนอกกอออกจากไก่หมู่บริเวณที่ว่ามันไก่ มันไก่ก็หมู่ก็จงไว้ให้เพิ่นเป็นแนว นี่อันนี้อันนึงก็สิบ่เอา ผุนทางผุนลักขึ้นยาวจุดลุกอีกแล้ว ปื๊ดเบิ่งก่อสุดท้ายนี่ หุ่นสี่มือว่าเดี๋ยวมาเอาเพิ่นนะ หมู่หนึ่งก็ปล่อยให้ขึ้นไปแล้วล่ะเพิ่น เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวยังไงให้สูงท่วมหัว ท่วมหัวอีหลี อันนี้ก็สับอยู่ค่ะ สามมือแต่ว่าวันนี้เว้นไปสี่มืออยู่ดอก แม่นบ่ตาออกไปหน้าเมื่อวานก็เลยบ่สับ หนึ่งอันนี้เอาเลย บ่เอาไว้ละ สองอันนี้เป็นอย่างคือบ่สับ มันเป็นต้นบักตองเล่น เป็นอย่างคือบ่สับบ่อยากสับหรอกอยากให้เขาขึ้นสูงๆ เป็นต้นบักตองเล่ง คือบ่เป็นหน่วยละสาวหืม อ่าฮะแล้วแต่อ่าฮะก็ออก ต้นบักกะตองแรงนะ มันเป็นขึ้นสูงๆสิได้มาเก็บกิน เป็นต้นไม้สมัยเด็กน้อยพากันหาเขาโคกต้องไปเก็บกินต้องแรงหวาน อันนี้ไม่เอาหรอกเอาออกดีกว่า ย่างก็เอาออกดีกว่า อืม แต่มันอยู่ฝั่งพุ่นสิบ่เอาไว้เพราะว่านี่มันเป็นเชียงหัวแดนเนาะ จะบ่ให้มันเลยไปฝั่งของเพิ่น มันเป็นเชียงหัวซื่อๆ น้องงามๆบวบๆพี่น้อง ก้อนนี้ได้สี่ อันนี้ก็ขึ้นสูงแล้ว ก็สุดท้าย หน่อไม้เชียงไผ่คนมาทำปุ๋ยให้เฮาเนี่ยบ่ คนมาทำปุ๋ยให้เราก็คือนี่ย่อยสลาย นาแรกแม่โบต้าก็สิมาโกย โกยใบไผ่นี่ โกยขึ้น เพิ่นก็ไหลไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นก็ล่นไปเรื่อยๆอันนี้บ่เอาใบเอาออก อันนี้จะเอาออกเลย พุ่นน่ะเห็นบ่ ข้าวเดียวออกเลย ฝนทิ้งช่วงเด้นี่ ตกมามือหนึ่งสองมือแล้วก็เศร้าไปอีกแล้ว จะเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง ปล่อยๆมาแน่ สมัยตะกี้แม่โบว์ต้าใส่น้ำ ช่วงปีนั้นที่ใส่น้ำหลายๆคืออั่น ฝนบ่ดี ได้หดน้ำนำ อืม สิบ่เฮ็ดคลิปยาวดอก เอามานี่แหละพี่น้องคะ หน่อไม้เชียงไผ่ก่อสุดท้าย ไปประมาณนี้ ประมาณนี้จะไม่พยายามทำคลิปยาวจนเกิน ไป ตอนนี้พี่น้องหน่อไม้สี่กอเฮ็ดให้เห็นเห็นเลยสับเห็นเห็นเลย สี่กอเท่านั้น จบคลิปสั้นนี้ขอบคุณทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่โบว์ต้าเด้อจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกว่า เฮ็ดหยังอีก ได้มาแล้วไปเฮ็ดจั่งใดกิน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ